สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ชาวรถบ้านอินดี้ของช่อง YouTube เรานะคะ หรือว่าจะชมผ่านช่องทาง Facebook นะ วันนี้นะคะอยู่กันแปลกที่แปลกตานิดนึง อยู่บนรถสไลด์เลย เรากำลังจะ <laughs> เรากำลังจะนำรถนะคะ ไปส่งให้กับเพื่อนๆที่ต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้นะคะ เรามีBMW นะคะ ตัว 525 525D นะคะ คันนี้ เอาไปจัดส่งให้ฟรีนะคะที่กทมนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมรถกันอยู่ด้านหลังนะคะ ก็มียางอะไหล่ให้ด้วยสำหรับอันนี้นะสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากซื้อรถที่รถบ้านอินดี้บอกเลยว่าตอนนี้เรามีทั้งบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน เรามีทั้งศูนย์บริการนะคะ นี่เลยใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ คอยรองรับเพื่อนๆนะคะที่ซื้อรถกับเรานะ ซื้อรถกับเราไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เห็นผู้บริหารแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน อาจจะเงียบๆนิดนึง ไม่กล้าคุยเยอะเขิน กำลังจัดเตรียมอยู่ว่ายางอะไหล่จะขึ้นรถไปได้หมดไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆเลย เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัด อยากดูรถสวย อยากดูรถรุ่นไหน ชอบรถรุ่นใหม่ปีใหม่ ส่งน้อยผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 หรือเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็คือลองติดต่อกันเข้ามาดูนะคะ เรามีรถสวยๆให้เลือกอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็น Luxury นะคะ หรือเป็นรถระดับกลางๆนะคะ หรือเป็นรถขนาดเล็ก Eco Car รถกระบะอะไรพวกนี้คือตอนนี้ก็เข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปี 2020 21 22 นะรถออกใหม่ชนห้างเข้ามาเนี่ยคือจะจะจังๆชนตุ้มไปเลยนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่ารถที่ชนกันนะคะ หมายถึงว่ารถที่มันใหม่จริงๆออกมาชนป้ายแดง เรามีนะคะ แล้วเราก็มีบริการทุกอย่างเลยจริง ๆนะคะ ปรึกษาเครดิตกับพี่เก๋พี่ต่ายพี่กิฟต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆ ตอนนี้เราก็มีเอาผาด ที่เป็นรถครอบครัวเข้ามาใหม่ด้วย เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมารีวิวให้ดูเนาะ อ่ะ ขน BM ขึ้นรถกัน แดดแรงนิดนึง แรงมากๆด้วย ก็เอาไปจัดส่งให้ฟรีๆเลย ขึ้นรถสไลด์ไปเลยนะคะ เชียงใหม่ น่าน อุบล อุดร ราชธานี ลำปาง แพร่ สงขลา พะเยา อุตรดิตถ์ ไม่ได้เรียงอะวันเนี้ย <laughs> นึกจังหวัดไหนได้ก็พูดไปเลย เดี๋ยวไปจัดส่งให้ เราพูดถึงเรื่องของ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินของเราบ้างแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็มีค่อนข้างหลากหลายนะคะ เป็นของบริษัทที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทยด้วยนะคะ ที่รับรองว่ามีการ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวนี้เราทำให้กับเพื่อนๆที่ซื้อรถกับรถบ้านอินดี้ย้ำนะว่าฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีจริง ๆนะคะ ก็ตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆที่ซื้อรถเราไปเนาะไปขับต่างจังหวัดไม่ว่าจะใกล้จะไกลหรือว่ามีความฉุกเฉิน รถยางรั่วยางแตกยางแบนนะคะ รถไม่สามารถขึ้นรถได้ เราก็มีบริการนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน สามารถนำรถขึ้นรถสไลด์ได้ด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมแล้วล่ะ เตรียมไปส่งที่กรุงเทพก็ประมาณสัก 2 ชั่วโมงจากลพบุรีนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถกับรถบ้านอินดี้ได้นะคะ รถบ้านอินดี้คุณภาพดีๆ และนี่นะคะเป็นการการันตีและยืนยันว่าเราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศจริง ๆนะคะ ฟรีบริการการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเรามีบริการจัดส่งให้ฟรี
รถบ้านอินดี้ ตรงข้ามบิ๊กซีลพบุรี เลือกรถเลือกที่คุณภาพ เลือกที่มีศูนย์บริการหลังการขาย เลือกรถบ้านอินดี้ รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี